ร้าน MY ลับแต่ว่า MY รู้ EP นี้เราจะพาไปซาบซ่ากับรสชาติหม่าล่าสะโบมั้ย ร้านหม่าล่าที่รับประกันความแซ่บซีดซาบซ่าที่สุดในย่านรัชดา 32 ถ้าคุณได้มาลอง ผมบอกเลยครับว่าต้องติดใจแน่นอน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ
ร้าน my ลับแต่ว่า my รู้ครับผม
มีไอตัวเบียร์ยี่ห้อหนึ่งเขารู้ว่าร้านเนี้ยเด็ดเขาเลยแนะนำให้พวกผมมากันพี่แต่ว่าเราจะแบบพอพูดว่าร้านนี้เด็ดไม่เด็ดมันไม่มีประโยชน์แล้วว่าร้านพี่เขาช่ำชองมากว่าประมาณ 4-5 ปีแล้วคนอื่นเขารู้ทั่วแล้วว่ามันเด็ดอ่ะปิดรายการเลยก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่เดี๋ยวไอ้คุณแนะนำตัวหน่อยพี่
จีสโบไหมฮะเจ้าของร้านหม่าล่าสโบไหม1 ใน 3หุ้นส่วนของทางร้านนะครับใช่
มี3หุ้นส่วนเหรอพี่
มี3หุ้นส่วนครับ
หุ้นส่วนคนแรกคือ
ก็ fucking hero
คนที่2ครับ
ผม
คนที่3ครับ
ภรรยาครับ
เอ้า
ภรรยาพี่มีอิทธิพลกับกว่าพี่ไหม
มีอิทธิพลอยู่แล้วพี่ภรรยามีอิทธิพล
โอ้โห
พี่
ไม่มีร้านนี้ผู้ใหญ่ผู้ชายเป็นใหญ่
เป็นไง
ครับทุกวันนี้รับเงินเดือนจากเมียเดือนละ 3,000 บาท
ผมรู้ว่า4 ปีที่ผ่านมาพี่ไม่รู้จักหมาล่าด้วยซ้ำ
เอาตั้งแต่วัยรุ่นเลยไหม
ขอห่ามสุดอะ
ช่วงมัธยมก็เริ่มเล่นมายากลครับไปขายอุปกรณ์มายากลตามวัดแถวบ้าน
เฮ้ยนี่เรื่องจริง
แล้วก็ไปเปิดหมวกเล่นมายากลตอนนั้นอยู่ม.3 ได้รับงานแสดงครั้งแรกจำได้เลยเป็นงานแต่งงานได้ค่าตัว 3,000 บาทเฮ้ยก็ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะครึ่งชั่วโมงได้แล้วสมัยนั้นถือว่าเยอะมากแล้วก็ยาวเลยไม่มีงานยาว
แล้วโอ้โห
พี่ระดับไหนระดับแบบว่า
ได้แชมป์ภาคเหนือพอได้แชมป์เสร็จปุ๊บไม่ประกวดแล้ว
เพราะว่าเขาตามตัวกันให้ควักพี่ก็หาตัวพี่ไม่เจอพี่ดังแล้ว
คนอื่นเก่งกว่า ผมแป้ว
แป้ว
แขวนนวมแม่งเลย
เดี๋ยวแล้วพี่ทำอะไรต่อ
ก็ชอบมอเตอร์ไซค์ก็มาอยู่ car care พี่วันพาราดอนก่อนทำ car care ย้อนไปนิดนึงทำอีเวนต์
ย้อนไม่ไกลไหมพี่
ประมาณ 2-3 โลอะ
2 โลไม่ไกลมาก
2-3 ปี 2-3 ปีทำ organizer อะออกบูธอะไรเงี้ยเป็น staff เป็น supervisor เป็น pretty boy อะไร MC
pretty boy ด้วยเหรอพี่
เอ้ยเห็นอย่างงี้มาก่อน firm นะครับ
โอ้ย
โอ้โหทำหลายอย่างฮะคนจ้างไปทำอะไรก็ไปจนมีช่วงหนึ่งไม่มีงานอ่ะมีคนจ้างแบบไปเกาหลีเงี้ย
จ้างไปทำอะไร
เราก็ไม่รู้มันบอกให้ไปส่งคนเราก็ไม่เคยไปแต่เราอยากได้เงินเราอยากได้ไปเที่ยวไงมีที่พักให้มี budget ให้ 20,000 แม่งไป3 วันได้เที่ยวด้วยเอาดิไปดิมารู้ทีหลังส่งแรงงานผิดกฎหมายเลิก
ทางตมดูไว้ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับผม
แฟนพาสปอร์ตแล้วครับตอนนี้
มายากลผ่านไปแล้ว
ครับผม
ไกด์ผีไปแล้ว
ครับผม organizer ไปแล้ว
ไปแล้ว
ก็เป็นผู้จัดการร้านล้างรถเรารู้สึกว่าทำอีเวนต์เนี่ยมันก็มีเพดานของมันนะเต็มที่ก็จะได้เงินประมาณนี้ ประมาณนี้ใช่ไหมเราคิดว่าเราไปเปิด car care เราจะได้ประมาณนี้
คือพี่โลภแหละ
พอมาเปิดจริงๆอะแม่งพวดเราเนี่ยแม่งติดลบเลยกู แต่ว่ามันเราเลือกแล้วไงเราก็รักแหละก็ทำที่นี่แหละนะโครงสร้างให้เราทำหมดนะครับ
จะบอกนะครับว่านี่คือ conflict ชีวิตพี่เขาเนี่ยตรงนี้คือ car care ที่พี่เขาพูดถึงนั่นแหละ
ใช่
ทำมากี่ปี
car care เก่ามาประมาณ 7-8 ปีแล้วตั้งแต่อายุประมาณสัก30 ต้นๆ
ก่อนที่พี่จะบินมันรวมเวลาแล้วกี่ปี
ประมาณ8 ปี 10 ปีแล้ว
8 ปีตรงนี้นะพี่
ใช่ใช่เราก็เปิด car care ตรงนี้ใช่ไหมให้ลูกน้องเฝ้าร้านเราไปเล่นมายากล เอาเงินมาจ่ายค่าเช่าเพราะมันจะเจ๊งแล้วไงเราก็ต้องทำอาชีพเสร็จแล้วก็จะหมุนๆเนี่ยอยู่เนี่ยค่าเช่าเนี่ยเปิดมาประมาณสัก3 ปีนะไม่เคยจ่ายตรงเลยสักเดือนเจ๊ก็ใจดีมากให้เราติดให้เราค้างแต่ไม่เคยค้างครบเดือนนะจ่าย late อ่ะ15 วัน30 วันอะไรเงี้ย
คือเดือนชนเดือนแหละ
เดือนชนเดือนแหละ การทำธุรกิจมันไม่ใช่เรื่องง่ายเปิดอะเปิดง่ายไออยู่ได้หรือเปล่าอีกเรื่อง
สิ่งสำคัญของการทำธุรกิจ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องการเริ่มต้น แต่มันเป็นเรื่องที่ว่าเราจะสามารถดูแลธุรกิจนั้นให้อยู่รอดต่อไปได้หรือเปล่า เหมือนกับคุณจีที่กว่าเขาจะประสบความสำเร็จก็ผ่านความล้มเหลวมาแล้วหลายครั้ง แต่เขายังไม่หยุดที่จะก้าวต่อไป พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาและหาอะไรใหม่ๆทำอยู่เสมอ
ฟังไว้นะครับธุรกิจใครอยากจะเปิดไม่ยากเปิดเลย
เปิดเลยฮะแต่อยู่ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่งพี่อยู่ได้
อยู่ไม่ได้
พี่เซ้ง car care ไปกี่บาท
เซ้งไปประมาณ 4-5 แสนตอนนั้น
500,000 บาทโดยประมาณ
ก็ไปทำทุน
ไปทำทุนตอนนั้นยังไม่รู้จะทำอะไรบังเอิญบ้านติดกับบ้านของคนคนหนึ่งพี่ไปถามเขาว่าอะไร
พี่ขายอะไรเขามาล้างรถที่เราเป็นลูกค้าข้างๆบ้าน
รถอะไรพี่
เบนซ์อีคูปตอนนั้นเบนซ์ใครมีเบนซ์อีคูปขับนะแล้วอายุ27นะแม่งหล่อสัตว์คือครูเคยถามว่าถ้าอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์มึงต้องหัดสงสัยเว้ย สงสัยเลยแต่คิดในใจก่อนแม่งไม่บ้านรวยก็ขายยาสองอย่าง
เบนซ์อีคูปนะเว้ย
อีคูป
อายุ27
อายุ27
ทำอะไรวะ
เราอะเรา31อะมันต้องยกมือไหว้มันสวัสดีครับพี่ประกอบอาชีพอะไรครับเขาก็เอาอันนี้มาให้เรา บอกกินแล้วกินเพื่ออะไรพี่ขาวใสถ้าเราคิดว่ามันขายไม่ได้เราก็จะไม่ได้ขายถูกไหมเราคิดว่าเอ้ยถ้าลองสักตั้งหนึ่งเป็นไงวะเราก็ลองเอามาขายดูปรากฏว่ามันขายได้3 เดือนแรกในชีวิตเนี่ยขายของไม่เคยได้ทองไม่เคยได้หาอะไรเลยมีไอ้เหี้ยนี่ได้ทองบาทหนึ่งดีใจชิบหายเลย แล้วพอเข้าอีก3 เดือนรู้ไหมได้ทองกี่บาทได้เกือบ30 บาทนะ
เกือบ30 บาท3 เดือนบ้าหรือเปล่า
ต้อง พอได้เงินปุ๊บเขารวยฮะ ทำบ้างดิ
เขา
เรารู้ว่าเขาซื้อสารที่ไหน
ที่ไหน
ผลิตที่ไหน
ที่ไหน
เราก็ไปตามเขาไปทำแบรนด์ของตัวเองจ้างพรีเซนเตอร์มาลงนิตยสารเร 5-6 แสน
รวย
6 เดือนเท่านั้น
รวยเลยเละ
หมดตัว ผมอะกลัวอะไรรู้สึกรู้ไหม กลัวขั้นที่2บันไดก้าวที่2นี่แม่งน่ากลัวที่สุดก้าวแรกเราอาจคิดว่าดีแล้วเหมือนหมาล่าเนี่ยก้าวแรกแม่งดีเว้ยเปิดสาขา2แม่งคิดว่าดีแน่นอนไอ้เหี้ยเจ๊งอีกแล้วกูมันเหมือนจะง่ายแต่ว่ามันก็ไม่ง่ายวงการอาหารเนี่ยเราไม่ได้เคยคิดจะมาแตะเลยในชีวิตของเราหมาล่าที่เปิดเนี่ยเปิดจากความชอบความรักล้วนๆมันเลยรู้สึกว่าไม่เหนื่อยเหมือนกับเราไม่ได้ทำงาน เราไม่ต้องคิดว่าเราต้องเข้างาน9 โมงออก6 โมงว่างเข้าร้านว่างดูร้าน
ก่อนหน้านี้พี่ไปตามหาสูตรหมาล่าที่อื่นไหม
ไป ทั่วดูทรง
ก็กินทุกร้านนะครับเวลามีหมาล่าจะกินตลอดแล้วก็จะรู้สึกร้านนี้อร่อยกว่าร้านนี้ร้านนี้อร่อยกว่าร้านนี้
กลายเป็นคนใกล้ตัวอร่อยที่สุดของแม่
ใช่ใช่ใช่เราไม่ใช่แบบเป็นเจนที่2ที่3เหมือนแบบข้าวหมูแดงเปิดมาแล้ว50 ปี 60 ปีรุ่นพ่อรุ่นแม่อะไรเงี้ยคุณแม่เขาก็มีธุรกิจส่วนตัวของเขาทำพวกจิวเวลรี่อะไรเงี้ยก็ไปซื้อได้นะฮะช้อปปิ้งได้เซ็นทรัลเชียงใหม่ครับผม
เซ็นทรัลเชียงใหม่
เดี๋ยวบอกกับทีมงาน gogogoal เดี๋ยวลดให้ 20% นะฮะ
เอา
เพราะชาร์จไปแล้ว200 กว่าเปอร์เซ็นต์
แล้วแม่พี่ไปเอาสูตรหม่าล่ามาจากไหน
แม่พี่เป็นคนจีนเป็นคนทำอาหารอยู่แล้วที่รู้ว่าแม่ทำพริกได้เนี่ยแล้วแม่ไม่เคยบอกเพราะว่าแม่เกลียดพริกตัวนี้มากแล้วเป็นผู้หญิงอะทำอาหารแล้วแบบเล็บไม่สวยเขาไม่ชอบเขาเลยบอกว่าในใจ
เป็นปม
จะไม่ทำละลูกสึกอยากขายไงก็เลยเดี๋ยวเราลองทำให้มึงแดกดูสักล็อตหนึ่งชอบไหมแล้วแม่งเสือกอร่อย
รสชาติของหม่าล่าสะโบมั้ยนอกจากจะได้สูตรต้นตำรับมาจากคุณแม่แล้ว คุณจีเขายังมาปรับปรุงเพิ่มเพื่อให้ได้ความอร่อยที่ถูกปากถูกใจคนกิน จนมีรายได้เฉียดล้านเลยนะครับ
มาพี่โบลอง เนี่ยมาม่ามาไฟ ไง
มาม่ามีรสหม่าล่าด้วย
ก็เขาใส่หม่าล่า
ไฟก็ถึงแปลกใหม่ไงอร่อย
จริงเหรอ
เครื่องแน่น
รสชาติหม่าล่าแบบชัดแบบขึ้นจมูก
อืม
ปกตินัทไม่กินหม่าล่าไหมเหรอ
ไม่กินไม่ชอบแบบความชาในปากอะ
แล้วอันนี้เป็นไงบ้าง
อันนี้ก็ชาในปาก
อันนี้เมนูอะไร
อันนี้คือมาม่าเกาหลีหม่าล่า อร่อย
มีความต่างจากเมนูที่แล้วปะ
ต่าง อันนี้แห้ง อันนี้น้ำ ก็จริงเหรอแต่ว่าอันเนี้ยมันมีไข่ลวกด้วย มันทำให้แบบมีรสชาติของไข่เพิ่มขึ้นทำให้แม่งนัวอร่อยเลย
พี่โบกินไม่หยุดเลยนะพี่อะไรที่พี่
แปลว่าอันเนี้ย
หางกุ้ง
เด็ดแน่นอน
ทีเด็ดเป็นเหมือนเอาหัวกุ้งเล็กๆอ่ะมาทอด
ลองดักแด้ กินสอง
ไปไหนอะ
เติมน้ำ
กินสองตัวเลย
อร่อย
ต่างจากพวกร้านรถเข็นทั่วไป
ต่าง ร้านรถเข็นอ่ะมันจะเหม็นแบบเหม็นแบบเหม็นฉุนเลยอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยไม่เหม็นไม่เหม็นแบบไม่เหม็นแมลงอ่ะแล้วก็ เข้ากับหม่าล่ามากอร่อยก็อะไรวะอมน้ำมัน
เป็นไรพี่
ของขึ้นเหรอ
เผ็ดเหรอ สดชื่น อันนี้เขาให้น้อยเหรอร้านนี้
กินไปแล้ว
กินหมดแล้ว
เรากินทีละน้อยอ่ะ
ไปตรงไหน
มันไม่รู้สึกแบบ
เป็นไงพี่อันนี้
รู้สึกว่ามันใส่ผง
หม่าล่า
หม่าล่า
มันเข้า
อร่อยนะอร่อยนะ
แล้วก็กินกับผัก
ไหนทำหน้าอร่อยดิ
อร่อยหรือมึงอะไรกันแน่
ไง
จิ้มปลาร้าแค่นี้มันจะไม่ค่อยรู้สึก
อ่ะ
ต้องจิ้มยังไงพี่
วิธีการกินหมูปลาร้านะผมเรียนมาเนี่ยเวลากินหมูปลาร้าเนี่ยต้องฉีกมาอย่างนี้ก่อนเวลาเราจิ้มต้องจิ้มอย่างนี้
โอ้ย
โอ้โห
เขาเรียกว่ากลมกล่อม
นี่คือปลาร้าที่แท้จริงกลิ่นมันต้องนัว
ๆใช่มันต้องนัวๆคือรสชาติมันไม่ได้แบบว่าหนักไปทางไหนทางเค็มทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะนัวๆอยู่ในปากนี่ขนาดจิ้มเยอะเรารู้สึกว่าตบแตงกวาไปเข้าเลย
ดีเลย
นอกจากรสชาติอาหารจะดีแล้ว การบริการของที่นี่เรียกได้ว่าประทับใจเลยล่ะครับ เพราะเขาใส่ใจและพร้อมสร้างเสียงหัวเราะให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการ รับรองเลยว่าคุณจะได้รับความสุขกลับไปแน่นอนครับ
ที่ผ่านมาลองพูดถึงแง่คิดบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยคนเรามันแพ้หรือมันสู้คือผมยกตัวอย่างง่ายๆคือเวลาเราเดินทางมาจะเข้าหนับ1 ถึง 100เนี่ยจังหวะที่ 99 เราแม่งเลิกทำไอ้จังหวะที่100อาจจะ success ก็ได้เราสึกเลิกเราไม่รู้
สิ่งที่ผมได้มาตอนนี้ก็รู้สึกว่าพอเราอยู่ที่จุดที่เรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วเราก็มองย้อนไปข้างหลังเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่เราไม่หยุดเดินต่อ แต่บางคนน่ะยังไม่ถึงเส้นชัยเลยเดินมาแค่แบบเพิ่งจะก้าวแรกแล้วเห็นปัญหาเล็กๆน้อยๆคุณบอกว่าคุณไม่เอาแล้วพอแล้วเลิกแล้วคุณก็จะวนลูปอยู่แค่นี้พอจะเริ่มต้นคุณก็จะกลับไปที่เดิมอย่างนี้ เหมือนเวลาคุณไปทำงานคุณทำงานบริษัทคุณบอกไปเป็นเจ้าของธุรกิจดีกว่าพนักงานบริษัทคุณยังทำหน้าที่ของคุณได้ไม่ดีเลยอะแล้วคุณจะมาทำบริษัทตัวเองคุณคิดว่าคุณจะ success เหรอในเมื่อหน้าที่ที่คุณมีแค่นี้แค่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งคุณยังทำมันไม่ได้เลยกับคนที่เป็นเจ้าของบริษัทเขาต้องดูทุกอย่างรอบตัวนะ ถูกไหมคนน่ะไม่ค่อยคิด มันมีปมด้วยแหละตอนเด็กๆมันมีคือเมื่อก่อนที่บ้านน่ะก็เป็นคนเป็นฐานะปานกลางนะเป็นยี่ปั๊วส่งเหล้าส่งอะไรเงี้ยมันก็เป็นคนที่มีฐานะในอำเภออะไรเงี้ยพอไปอยู่โรงเรียนที่เราเรียนมัธยมเข้าม.1อะไรเงี้ยมันจะมีเด็กเจอหลายๆคนใช่ไหมต่างคนต่างความคิดต่างฐานะอะไรเงี้ยเด็กที่มันมีน้อยกว่าเราหรืออะไรเงี้ยมันจะบอกว่าไอ้เหี้ยคนอย่างมึงทำเหี้ยไม่เป็นหรอกบ้านรวย คำพูดคำนี้คำเดียวนะ ทำให้ผมแม่งทำเป็นทุกอย่างคนที่สบประมาทเราอะไปว่าคนโน้นไปบูลลี่คนโน้นทุกวันนี้คุณก็ยังไม่เห็นมีอะไรเลยการที่เราจะตอกหน้าคนที่ดูถูกเราได้สุดก็คือเอาความสำเร็จของเราไปให้เขาดู
ผมเองบอกเลยนะว่าผมฟังพี่ผมไปปรับใช้แน่นอนพี่ โอเคงั้นอยากให้พี่เป็นคนแบบลาเทปแล้วก็ฝากรายการร้านไม่รับแต่เราไม่รู้
แต่ว่าไม่รู้
ฝากหน่อยฝาก
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับรายการนะครับไม่มีความลับไม่มีความรู้ อะไรนะรายการชื่ออะไรนะ
อยากได้แบบ
ร้านไม่ลับแต่ว่าไม่รู้
ร้านไม่ลับแต่ไม่รู้ร้านไม่ลับแต่ไม่ไม่รู้
ชอบ
เหี้ย ขอบคุณเครื่องดื่มวันนี้นะฮะ
ที่ทำให้เราได้เจอกับร้านดีๆและประสบการณ์ดีๆจากร้านของพี่ถีนะครับร้านสะโบมั้ยนะครับผมตรง
รัชดา 32 ครับ
นึกว่าไม่รู้ซะแล้ว
รู้ที่ผมมากิน
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครับ
4 โมงครึ่งถึงเที่ยงคืนครับ หมูปิ้งฮีโร่ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
หมูปิ้งฮีโร่ขายประมาณ7 โมงเช้าถึง9 โมงครับ
6 โมงเช้าถึงบ่ายโมง
รายการผมฝากรายการสโบไม้ด้วยนะครับผมรัชดา 32นะฮะแล้วมาเจอใหม่ EP หน้านะเรามาดูอีกทีว่ารายการสโบไม้จะไปที่ไหนกันต่อนะครับผม
ครับผม
แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมที่สำคัญนะครับขอฝากร้านไม้ลับแต่เราไม้รู้ด้วยครับพี่
ครับผมไม่มีความลับไม่มีความรู้นะ ครับผม
งงไปหมดเลย ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่
ขอบคุณครับสวัสดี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 